ถั่วมามีดอกแล้ว แตงดอกแล้ว จะได้กินแล้ว <laughs> ทำไมมันดอกไวขนาดนี้ สวยจังเลย บี้ไม่เอาลูกถังขยะนะไม่เอา งั้นถอยออกมา มาดูนี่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  อันนี้นี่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  มาดูสิดูสิดูสิ มาดูสิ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 